มาติดตามข่าวกันต่อนะคะ เทศบาลเมืองเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ร่วมกับสถาบันเทคโนโลยีแห่งเอเชียจัดประชุมเผยแพร่และแถลงข่าวการจัดการขยะแห่งเอเชีย ขออภัยค่ะ การจัดการขยะเหลือศูนย์ ลดพื้นที่การฝังกลบขยะและลดก๊าซเรือนกระจกภูมิภาคลุ่มน้ำโขงค่ะ นายสุทธินันท์บุญมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเปิดการประชุมเผยแพร่การจัดการขยะเหลือศูนย์ ลดพื้นที่การฝังกลบขยะและลดก๊าซเรือนกระจกภูมิภาคลำน้ำลุ่มน้ำโขง พร้อมมอบนโยบายการจัดการขยะเหลือศูนย์จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งเทศบาลเมืองเดชอุดมร่วมกับสถาบันเทคโนโลยีแห่งเอเชียหรือ เอ ไอ ที จัดขึ้นที่ห้องประชุมสำนักงานเทศบาลเมืองเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีเพื่อเผยแพร่แนวความคิดการจัดการขยะเหลือศูนย์ไปสู่ชุมชนและท้องถิ่นในจังหวัดอุบลราชธานีและเผยแพร่ไปสู่นานาประเทศ จากนั้นรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีได้ตรวจเยี่ยมการแปลงก๊าซชีวภาพเป็นพลังงานไฟฟ้าที่โครงการผลิตพลังงานจากขยะชุมชนเทศบาลเมืองเดชอุดมซึ่งได้มีการเก็บขยะจากชุมชนวันละ หนึ่งจุดห้า ตัน ปั่นและหมักส่งเป็นแก๊สหุงต้มให้ครัวเรือน ยี่สิบเจ็ด ครัวเรือนใช้วันละ สี่ ชั่วโมงโดยที่เหลือจะปั่นไปใช้สูบน้ำและไฟฟ้าแสงสว่าง รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีกล่าวว่าเทศบาลเมืองเดชอุดมถือเป็นเทศบาลนำร่องที่มีความก้าวหน้าในเรื่องการบริหารจัดการขยะทั้งนี้สืบเนื่องมาจากนโยบายอุบลเมืองสะอาดราชธานีอีสานซึ่งได้ดำเนินการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ซึ่งจังหวัดอุบลราชธานีเป็นจังหวัดหนึ่งที่มีการดูแลในเรื่องความสะอาดด้วยความร่วมมือกันของทุกภาคส่วนทั้งภาคราชการท้องถิ่นและประชาชน ซึ่งจุดที่มาดูในครั้งนี้เป็นที่รวบรวมขยะโดยเฉพาะขยะที่จะนำมาใช้ประโยชน์อาทิเศษอาหารเศษผักผลไม้มาใช้ในการทำแก๊สซึ่งขณะนี้ได้รับความร่วมมือจาก เอ ไอ ที ให้ความรู้ทางด้านวิชาการในเรื่องการทำแก๊สโดยจากการลงทุนไป แปด ล้านบาทสามารถผลิตแก๊สให้ ยี่สิบเจ็ด ครัวเรือนรอบๆบริเวณบ่อขยะเก่าแห่งนี้สามารถใช้ประโยชน์ได้แต่กำลังผลิตยังมีมากขณะนี้มีเศษอาหารวันละ หนึ่งจุดห้า ตันแต่ทางโรงงานต้องการเศษอาหารถึงวันละ ห้า ตันจึงขอเชิญชวนประชาชนที่มีเศษอาหารประสานทางเทศบาลเมืองเดชอุดมเพื่อนำเศษอาหารมาใช้ประโยชน์ต่อไปซึ่งตรงนี้ถือเป็นนโยบายสำคัญที่จะทำให้อุบลราชธานีเป็นเมืองสะอาดแต่ไม่ใช่ทำที่อุบลราชธานีที่เดียวแต่เป็นความร่วมมือกันของคนทั่วโลกที่จะต้องลดขยะให้มากที่สุดเมื่อลดไม่ได้ขยะที่จำเป็นต้องใช้แทนที่จะใช้ถุงพลาสติกก็มาใช้ถุงผ้าที่สามารถนำกลับไปใช้ได้อีกและการรีไซเคิลซึ่งทั้งขวดเศษแก้วเศษเหล็กสามารถนำกลับไปรีไซเคิลใหม่ได้ ทางด้านนายสมหมายแสงสว่างนายกเทศมนตรีเมืองเดชอุดมกล่าวถึงการจัดการขยะมูลฝอยโดยการมีส่วนร่วมของชุมชนว่าชุมชนทั้ง สามสิบเอ็ด ชุมชนของเทศบาลเมืองเดชอุดมได้ให้ความร่วมมือในการจัดการขยะมูลฝอยอย่างดีมากโดยนอกจากจะเข้าจัดการขยะเองแล้วชุมชนยังรวมตัวกันคัดเลือกขยะซึ่งถือว่าเป็นเงินเป็นทองของชุมชนโดยจะสามารถนำมาผลิตแก๊สได้ส่วนหนึ่งทำปุ๋ยได้และส่วนหนึ่งจะต่อยอดในการนำพาชุมชนปลูกผักโดยเทศบาลจะนำร่องเพาะพันธุ์ให้ชุมชนนำไปขยายต่อ ส่วนดร.มูฮัมหมัดอาบูยูซุฟผู้อำนวยการโครงการ อี อี พี แม่โขงสถาบันเทคโนโลยีแห่งเอเชียกล่าวว่าโครงการ อี อี พี แม่โขงได้ส่งเสริมการจัดการขยะเหลือศูนย์การลดพื้นที่ฝังกลบขยะและลดก๊าซเรือนกระจกในพื้นที่ภูมิภาคลุ่มน้ำโขงซึ่งประกอบด้วยสี่เมืองได้แก่เมืองพนมเปญประเทศกัมพูชาเมืองเวียดนามสาธารณรัฐขออภัยค่ะเมืองเวียงจันทร์สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวเมืองโฮจิมินห์ประเทศเวียดนามและเทศบาลเมืองเดชอุดมประเทศไทยโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนรู้จักคัดแยกขยะและนำกลับมาใช้ประโยชน์ตัวอย่างที่เดชอุดมมีการนำขยะอินทรีย์มาผลิตแก๊สชีวภาพและโครงการ อี อี พี แม่โขงได้มาต่อยอดในการแปลงก๊าซชีวภาพเป็นพลังงานไฟฟ้าใช้กับเครื่องสูบน้ำและไฟแสงสว่างนอกจากนั้นชุมชนยังมีธนาคารขยะรับฝากขยะรีไซเคิลจากครัวเรือนจึงนับเป็นตัวอย่างที่ดีที่ชุมชนท้องถิ่นควรนำไปปฏิบัติเพื่อให้เกิดผลในการลดขยะเหลือศูนย์ลดพื้นที่ฝังกลบขยะและลดก๊าซเรือนกระจกค่ะ